สวัสดีครับมื้อนี้กับพบกับบ่าวหนองคายครับผม พอดีว่า เมื่อวานลงคลิปไปเนาะพี่น้องเมื่อวานลงคลิปไปส่งของให้บ่าวหนองบัว มีพี่ๆ FC ครับผม เขามาอุดหนุนหลายพี่น้อง มื้อนี้เกือบสามสิบ สามสิบ เซตแบบนี้นะครับสามสิบเซตแบบนี้ครับ บางคนสั่งบางคนสั่งสิบ สิบผืนเนาะเป็นสิบเซตแบบนี้นะครับ บางคนอุดหนุนหลายครับผมบางคนอุดสี่ผืนห้าผืนนะครับ บางคนอุดหนุนผืนสองผืนครับ ประมาณสามสิบครับสามสิบผืนนะครับ ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ขายได้หลายนะครับ เพราะว่าบ่าวหนองคายขายแต่ขึ้นกับได้ประมาณ ยี่สิบกว่าถึงสาม ยี่สิบกว่าถึงสามสิบประมาณนี้ อันนี้คือยังไม่ได้รวมตอนแรกนะครับเนาะอันนี้แค่ช่วงเช้านะครับบ่าวหนองคายสิมาจัดส่งให้เพิ่นนะครับเนาะพอดีว่าบ่าวหนองบัวลงคลิปไปเพิ่นกับโปรโมททางร้านให้นะครับเนาะ ก็เลยพี่ๆก็เลยเข้ามาสอบถามราคานะครับเนาะถามว่าบ่าวหนองคายขายแพงบ่ บ่าวหนองคายจะบ่เน้นขายแพงเนาะพี่น้อง เน้นขายหลาย แต่บ่เน้นขายแพง เพราะว่า ขายขายแพงขายได้เทื่อเดียว แต่ถ้าขายถูกแล้วเขาเน้นลูกค้าหลายๆเขาสิได้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับ ลูกค้า อันได้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ดูบ่าวหนองคายอยู่ การคิด เป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าขายของต้องคิดให้แตกจากคนอื่น แตกต่างจากคนอื่น บ่ให้คิดตรงกรอบเดียวกับเขานะครับเนาะเพราะว่าการธุรกิจมันมีการแข่งขันสูง ผู้ใดขายราคาสูง กะอยู่ได้บ่โดน ถึงเนื้อผ้า บ่าวหนองคายบอกเลยว่า เนื้อผ้าเอามาจากที่เดียวกันหมดครับผม แต่ว่าอยู่ที่คนแต่ละคนสิ ตั้งราคาของเจ้าของอยู่ที่เท่าใดนะครับเนาะ อย่างบ่าวหนองคายนี่ขายอยู่ตลาดเขาขายหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท แต่ผมขายเก้าสิบเก้าบาท แต่ว่า ลูกค้าบ่ต้องไปฮอดตลาดเข้าใจบ่ครับ คือ สินค้าผมฮอดหน้าบ้านเลยบ่ต้องเสียเวลาไปตลาด แต่ว่าเก้าสิบเก้าบาทผมถามว่าผมได้ซ้ำตลาดบ่คือผมต้องเสียค่าส่งครับผม อันนี้คือให้ลูกค้าเข้าใจเนาะว่าบางคนอ่ะ ทักแชทมาถามบ่าวหนองคายว่าบ่าวหนองคาย คือขายราคาสูสีกับตามท้องตลาดแท้ คือต้องมองวิเคราะห์ มุมมองวิเคราะห์ว่าปึ๊บ คุณบ่ต้องไปตลาดเลย คือสินค้าของผมนี่ฮอดหน้าบ้านเลย คือเพิ่นไปส่งฮอดหน้าบ้านนะครับเนาะแต่ว่าคือผมบ่ได้ คือบ่ได้เต็มหนึ่ง บ่ได้เต็มเก้าสิบเก้าบาทเนาะพี่น้อง คือเก้าสิบเก้าบาท พี่น้องโอนมา ผมก็ต้องไปเสียค่าส่ง เสียค่ากง เสียค่าส่ง เสียค่า กล่อง เสียค่า เสียค่าถุงอีก ครับ คือว่าผมบ่ได้เต็มเก้าสิบเก้าบาท คือผมรับมาหกสิบกว่าบาท ผมก็จะได้ประมาณ ถุงหนึ่งประมาณ เจ็ดบาทครับผม ถุงหนึ่งนี่ผมได้ประมาณเจ็ดบาทครับ ผมก็เลยว่าบ่เป็นหยังผมอยู่ได้ คือว่า ผมบ่ต้องไปนั่งขายอยู่ตลาดนั้น แต่ว่าผมเน้นอาศัยขายหลายพี่น้อง อาศัยขายหลาย อาศัยเน้นลูกค้าหลายๆธุรกิจมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าว่าคุณเน้นขายแพง คุณก็สิได้ขายเทื่อเดียวลูกค้าก็สิบ่มาอีก แต่ว่าถ้าคุณเน้นขายถูกแต่ว่าขายหลายๆอย่างวันวันหนึ่งคุณขายประมาณสักคนที่เขาขายแพงเขาอาจจะขายแค่มื้อละห้าก็พอแต่ว่าผมวันวันหนึ่งอ่ะผมขายมื้อละสามสิบ แต่ว่าผมเน้นลูกค้าหลายๆคือเห็นลูกค้าเห็นเขาส่งของหลายๆมันก็โอเคเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ครับผมดีใจหลายครับผมมี พี่ เอฟ ซี มาอุดหนุนตอนกลางวันน่ะบ่าวหนองคายจะขายแค่ ช่วงประมาณบ่ายๆนะครับจะขายแค่เทื่อนึง ก็จะได้ประมาณ สี่ห้า พื้นเพราะว่าช่วงดึก มันจะได้หลายนะครับช่วงดึกแบบว่าคนเลิกงานคนนอนดูซื้อออนไลน์นะครับเนาะมันก็จะได้หลาย แต่ว่ามื้อนี้มีพี่ๆตอนเช้ามาเปิดบิลให้ผมแล้วเปิดบิลมื้อเช้านี้ก็ ประมาณเก้านะครับเนาะเก้าเก้าพื้นแล้วก็ เก้าพื้นผมก็ไปส่งแล้วแล้วผมกลับมากลับมาอาบน้ำออกกำลังกายอาบน้ำ กินข้าวนะครับเนาะ มีพี่ๆมาอุดหนุนอีกครับนี่ครับผมมีพี่ๆมาอุดหนุนอีก อุดหนุนอีกห้าพื้นนะครับถุงถุงละสองพื้นอีกห้าพื้นถุงนี่พื้นนึงครับผม พี่ๆมาอุดหนุนอีกห้าพื้น แล้ว ตอนผมออกไปข้างนอกเมื่อกี้นะครับออกไปข้างนอกเอาผ้าไปซักเก็บกวาดบ้านแล้วเอาผ้าไปซัก ก็มีพี่ๆทักแชทมาอีกมาหนองคายพี่อยากเบิ่งสินค้าราคาเท่าใดผมก็เสนอราคากันเองไปเลยเพราะว่าผมบ่เน้นที่ว่า บ่ต้องเป็นกำไรผมบ่ได้ขายเพื่อเป็นมหาเศรษฐีครับผมขายแค่พออยู่ได้ คือคือผมขายแค่พออยู่ได้มีเงินจ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟมีเงินส่งให้แม่ใช้แค่นี้ผมก็โอเคแล้วผมบ่ต้องขายให้มันรวย คือ เอาราคากันเองไปเลยผมก็บอกพี่มันเพราะว่าอย่างใดผมก็ต้องส่งฟรีให้อยู่แล้ว บางคนถามว่าบ่าวหนองคาย ส่งฟรีเก้าสิบเก้าบาทบ่าวหนองคายส่งฟรี ก็ครับผมบ่เป็นหยังครับผมก็ผมกินแค่ห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทผมก็โอเคแต่ว่ามีพี่คนหนึ่งครับ เรา ทักแชทมาว่าพี่ต้องการสิบพื้น จัดให้เลยครับผมพี่ครับ พี่เพิ่นต้องการสิบพื้นเนาะโอ้ดีใจหลายครับ นี่ครับผม พี่เพิ่นสั่งของนะครับสิบพื้นแบบนี้นะครับเนาะบ่าวหนองคายก็ลดให้เพิ่นพิเศษนะครับเนาะสิบพื้น แล้วผมก็แถมของให้เพิ่นอีกพี่น้อง จะ นี่นะครับสำหรับพี่เพิ่นสั่งสิบพื้นผมก็สิแถมสองพื้นเล็กนี่พื้นพื้นเล็กนี่ราคาอยู่ตลาดนะก็ประมาณสามสิบห้าบาทนะครับสามสิบห้าบาทสองพื้นนี่ก็ซ้ำเจ็ดสิบบาทแต่ว่าผมก็ให้ไปเพราะว่าผมซื้อของพวกนี้มา คือเขามีแถมมาแล้วพี่น้องซื้อหลายๆเขาก็มีแถมซื้อหลายๆเขามีลดแต่ว่าบางทีเขาก็แถมให้เทื่อละแพ็คนึงหกพื้นผมก็มาแถมให้ลูกค้าเพราะว่าผมบ่สามารถสิมาขายเนาะผมบ่ขายเนาะครับเนาะคือเขาแถมมาผมก็ เอาให้ลูกค้าก็ลูกค้าไหนสั่งหลายผมก็เอานี่แถมให้เพราะว่าบางทีผมไปซื้อของการลงทุนของผม ซื้อของพวกนี้มันบ่เน่านะครับมันบ่เน่าบ่คือ ของกินของแนวอื่นนะครับมันบ่เน่าแต่ว่าผมสามารถซื้อมาหลายๆได้เพราะผมมอง การไกลว่าผ้าเช็ดตัวครับผมมันบ่เน่าแล้วมันก็ การเริ่มธุรกิจของผมเนาะการเริ่มธุรกิจของผมผมมองสินค้า ผมปรึกษากับแฟนว่ามีอยู่สองสินค้าที่ผมจะขายคือถุงเท้า ถุงเท้านี่ใส่เดือนหนึงก็ขาดก็ต้องซื้อใหม่ ผ้าเช็ดตัวครับผมมันก็ต้องมีใส่ครับผมเพราะว่าบางเทื่อใส่แป๊บๆมันก็ใส่บ่ดีทุกคนก็ทิ่มไปก็ต้องซื้อใหม่ของพวกนี้มันอาจจะเป็นสิ่งของสิ้นเปลืองแต่ว่ามันต้องซื้อผมก็เลยมองการตลาดที่ว่า ลองขายผ้าเช็ดตัวดูก่อนเพราะว่าไปหาร้านแต่ละร้าน บางร้านก็เป็นคุยบางร้านก็เป็นคน บางร้านก็ซักแล้วก็ สีตกก็พอดีไปเจอร้านนี้นะครับเนาะร้านนี้ราคาโอเค กับราคาต่อรองกันได้ก็โอเคครับผม ก็เลยจัดให้ครับผมว่าอ่ะผมสั่งเลย สั่งมาเป็นหมื่นพี่น้องสั่งคือลงทุนเป็นหมื่นหลายหมื่นก็ลงทุนเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงแต่คุณ ต้องเป็นคนที่ขยันหนึ่งคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าได้ต้องขยัน บ่แม่นว่าขายมื้อนี้บ่ได้ มื้ออื่นบ่ขายแล้วอันนั้นคือเป็นความท้อ การเป็นพ่อค้าอย่าท้อครับท้อบ่ได้เพราะว่าเป็นหยังถ้าคุณท้อก็คือของที่คุณลงทุนมาเป็นแสนคุณก็บ่มีทางขายได้แต่ถ้าคุณน่ะ ท้อพ่อค้าพ่อค้าแม่ขายนี่หนึ่งอย่าท้อสองอย่าอายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาแค่นี้พอพี่น้องคือถ้ามีถ้าปุ๊บ ผมผมไล่เทื่อแรกผมขายได้ประมาณ ห้าหรือหกผืนผมบ่ท้อผมก็เก็บข้อมูลไปเบิ่งของ อ่าทางผบเพิ่นมีพี่น้องเพิ่นก็ขายแบบเดียวกับผม คือปุ๊บคือเฮาอ่ะเฮาเป็นพี่น้องกัน คือสิขายเวลาสิบ่ซนกันพี่น้องปุ๊บเขาขายแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็สิไล่ปุ๊บผมขึ้นเขาก็บ่ไล่คือว่าสิบ่นี่กันครับผมบ่ได้มาแข่งขันกันเพราะว่าต่างคนต่างขาย เขาลงปุ๊บผมก็ไล่ การขายครับอย่าท้ออย่างเดียวเพราะว่าท้อบ่ได้ลูกค้าเพราะว่า แต่ละเทื่อจะเจอลูกค้าแบบใด ลูกค้าจังใดแบบบางคนอะบางคนต้องการอยู่ แบบพิมพ์มาเออต้องการเท่านั้นนี่แบบเขาทักไปอีหลีเงียบหายไปก็มีพี่น้องเงียบหายไปก็มีการขายของออนไลน์นี่แหละครับต้องทำใจ แล้วก็กลโกงหลายๆอย่างนะพี่น้องแต่ว่าผมก็บ่ทันได้โดนหรอกแต่ว่าผมก็ศึกษาข้อมูลและเตรียมตัวไว้ครับผมครับผมก็ นี่แหละครับใครที่อยากเริ่มก้าวแรกในการขายของเนาะเพราะว่าผมอ่ะ ใช้ชีวิตทำเกษตรก็ใช้มาแล้ว เพราะว่าผมเป็นหยัง ผมเป็นคนคนหนึ่งที่มักการค้าขายการค้าขายได้จับเงินซุมื้อ การทำงานก็ได้จับเงินซุมื้อแต่ว่าการทำงานของคุณคือต้อง ทำงานปึ๊บเป็นลูกจ้างเขาทำตอนเช้าไปรับเงินตอนเย็นแต่ว่าผมขายตอนนี้ผมก็ได้เงินตอนนี้ขายตอนนี้ผมก็ได้เงินตอนนี้คือผมถือเงินตลอดขอแค่คุณขยันเนาะขยันอดทนกับมันบ่ต้องอายครับผมพี่น้อง คือบางคนอาย ครับผมเป็นผู้ชายผมเป็นคนคนหนึ่งถามว่าผมอายบ่แม่นผมสิไปขายของตลาดนัดผมอายบ่ผมบ่อายเพราะว่าหนึ่ง อย่างไรผมก็ทำมาหากินครับผมทำมาหากินบ่ต้องไปอายมันพี่น้องอายก็คืออายนี่บ่ได้หยังนะครับเนาะถ้าคุณอายคุณสิบ่ได้หยังเลย ขอให้คุณสู้ครับผมสู้สู้ด้วยใจจริงๆครับ เพราะว่าคนขายของมันท้อบ่ได้เพราะว่าผมหนึ่งผมมองว่าผม มักในการขายสองผมเป็นหัวนักธุรกิจผมบอกตรงๆว่าผมเป็นหัวนักธุรกิจผมมองมองมองการตลาดให้ขาด มองการตลาดให้ขาดผมบอกแค่นั้นเองมองการตลาดให้ขาด แล้วผมลงทุนผมสิบ่ลงทุนหลักร้อยหรือหลักพัน เพราะว่าของลงทุนแบบนี้ถ้าคุณลงทุนกับของกิน ของแห้ง คุณก็จะ เป็นโอเคนะครับแต่ว่าของกินคนคนก็กินซุมื้อบางคนก็บอกเออบางใครคือว่าขายของกินของกินคนก็กินซุมื้อแม่นบ่ครับแต่ว่าถ้าคุณขายของออนไลน์เป็นของกิน ปุ๊บสมมุติว่าของมันตกค้าง สองถึงสาม วันของกินแบบว่าสมมุติว่าเป็นพวกแหนมพวกไส้กรอกมันอาจสิเป็นแนวอื่นไปเนาะพี่น้องผมเลยมองตายของกินตัดออกไปเลยเพราะว่า หนึ่งส่งไปของชำรุดเพราะว่าสินค้าพวกผ้าพวกนี้ มันมีกระแทกนิดหน่อยถุงยับนิดหน่อยก็คือว่าโอเคอยู่พี่น้องคือว่าผ้ามันบ่ได้ฉีกบ่ได้ขาดพี่น้องก็คือถุงยับนิดหน่อยก็ถือว่าลูกค้าก็ยังโอเคแต่ว่าถ้าเป็นของกินปุ๊บมันค้างหลายๆมื้อมันส่งกลิ่นเอ้ย เป็นอันนั้นอันนี้มันแตกมันอันนั้นอันนี้ไปมันก็สิทำให้เฮาเสีย เครดิตไปเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ เอฟ ซี เอฟ ไลน์พี่น้องขอบคุณขอบคุณนำอ่าบ่าวหนองบัวที่โปรโมทให้นำเนาะ พอดีบ่าวหนองบัวโปรโมทให้ได้รับของบ่าวหนองบัวก็โปรโมทให้ขอบคุณไอ้ไส้บ่าวหนองบัวนำแน่ครับผมขอบคุณไอ้ไส้บ่าวหนองบัวที่โปรโมทให้เนาะเพราะว่าไอ้ไส้โปรโมทให้ก็โอเคครับผม หลายคนก็ถามบ่าวหนองคายว่าบ่าวหนองคายสิมี อี พี กับบ่าวหนองบัวเขาว่าโคราชครับผมนัดกันนัดไว้แล้วว่า หลังปีใหม่นะครับเนาะผมกะสิขอภรรยาประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับเนาะกะกลับไปบ้านพ่อพอกลับไปบ้านพ่อกะสิ ของพวกนี้ก็สิขายขายภายในบ่เกินสามวันครับผมสิขายให้เบิดขายเบิดแล้วก็ปิดร้านประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมแล้วก็สิไปเอาของอยู่โกดังมานะครับไปเอาของอยู่โกดังมาลงตอนผมสิกลับมาอีกก็สิขายให้เพิ่นได้หลายๆเพราะว่า เงินก้อนนี้ผมก็คือเงินกำไรก้อนนี้บ่ได้ใช้นะครับเนาะบ่ได้ใช้กำไรก้อนนี้คือเก็บเก็บหอมรอมริบไว้เพราะว่าผม อยากได้อย่างหลายๆอย่าง ก็คือกำไรอ่ะเห็นกันอยู่ถึงว่าได้มื้อละสี่ห้าร้อยก็โอเคถือว่าเป็นการทำงานนะครับเนาะ คือผม ชีวิตผมบ่ได้ขายแค่ของตรงนี้ตรงเดียวนะครับเนาะผมก็มีงานส่วนตัวของผมคือเฮ็ดงาน YouTube เฮ็ดงานออนไลน์นะครับเนาะผมมีงานผมสิบ่ได้ใช้เงินของพวกนี้นะครับเนาะผมใช้เงินพวก YouTube แล้วก็ใช้เงินออนไลน์งานออนไลน์ของผม ก็คือบ่ต้องห่วงนะครับว่าการเงินผมผมสิวางระบบไว้เป็นอย่างดีนะครับเนาะเพราะว่าหนึ่งนะครับคุณวางชีวิตที่ดี วันข้างหน้าคุณสบายแน่นอนครับครับผมผมก็สิแพ็คของแล้วก็สิส่งของให้ พี่ F C เนาะเขาบอกไลน์ไปแล้วเท่าไหร่ละ นี่ครับสิบสิบผืนผมก็สิใส่นี่ให้เพิ่นเนาะให้ พี่ F C เดี๋ยวผมสิหันกล้องลงเนาะ นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ พี่ พี่ F C เพิ่นอุดหนุนมากมื้อนี้สองลังครับผมลังละสิบผืนนะครับยี่สิบผืน มื้อนี้ได้อยู่ยี่สิบหกผืนพี่น้อง พี่พี่ เอฟ ซี เพิ่นอันนี้เพิ่นสิเอาไปฝากผู้เฒ่าครับนี่เป็นของฝากผู้เฒ่านะครับปีใหม่ครับผมสิบผืนบ่าวหนองคายแถมให้ผืนเล็กอีกสองผืนนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี จัดให้มื้อนี้ขอบคุณหลายครับผมขอบคุณหลายสำหรับขอบคุณน้ำไอ้ไส้น้ำแน่ที่โปรโมททางร้านให้น้องนุงได้ขายของดีๆครับ ขอบคุณหลายครับผม นี่นะครับ สินค้าบ่าวหนองคายกับสิมีสีพี่น้องมีสีชมพูครับตอนนี้ของสีเบิดแล้วครับนี่ เหลือหน่อยแล้วครับที่จริงนี่ เต็มห้องแล้วพี่น้องมันมีฮอตหมองอยู่ครับผม นี่ครับผม เหลือสำนีแล้วครับพี่น้อง เหลือประมาณร้อยหนึ่งครับผมร้อยผืนครับผมเหลือประมาณร้อยผืน ก็สิจัดทรงตอนแรกก็สิเหลือหน่อยลงครับผมนี่แหละครับสินค้าเหลือสำนี ครับผมผู้ใดต้องการอุดหนุนกะแวะมาเวียนมาอุดหนุนนะครับเรื่องมาถามไทยข่าวๆครับผม ครับจัดโปรโมชั่นให้คือเก่าแล้วพี่น้อง ครับผมขอบคุณ บ่าวหนองคายก็ขอกราบขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี นะครับเนาะ ที่มื้อนี้ พี่บ่าวหนองบัวพี่ไส้นะครับไอ้ไส้ไอ้ใหญ่อันหัวหน้า ไอ้เพจเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นจัดให้ว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวผมเป็นหยังเดี๋ยวผมสิซอยโปรโมทให้ว่าซั่นเพิ่นว่าผมหยังถ้าของมาฮอดเดี๋ยวผมสิฝากร้านให้ว่าซั่นขอบคุณไอ้ไส้นำครับที่โปรโมทร้านให้น้องน้องไส้เนาะครับเนาะกับมื้อนี้ก็ขายดีครับพี่น้องขายดีแฮงมื้อนี้ พี่พี เอฟ ซี มาอุดหนุนหลายแฮงครับมื้อนี้ จัดให้หลายอยู่พี่น้องสองกล่องครับตอนแรกอ่ามากกล่องเดียวพี่น้องกล่องหนึ่งครับผมกล่องนี้สิบพื้น กล่องนี้สิบพื้นครับ แล้วกล่องนี้อีกสิบพื้นนะครับเนาะที่เป็นจัดให้ ผมนั่งแพ็คไปนำตอบคอมเมนต์ไปนำนะครับเนาะเพิ่นว่ามีสีใดแน่นะครับเนาะอันนี้สำหรับคนซื้อพื้นหนึ่งสองพื้นก็ขอบคุณนะครับเล็กๆน้อยๆกับบ่เป็นหยังพี่น้องครับซื้อห้าบาทสิบบาทบางให้กับขายที่เก่าครับผมถือว่าเป็นกำลังใจนะครับเนาะสำหรับคนสู่ที่เราแหละพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้บ่าวหนองคายกับแพ็คของเสร็จแล้วก็สิไปส่งของให้เพิ่นนะครับเนาะไปส่งของให้เพิ่นแล้วก็ เตรียมตัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับผม กะสิเตรียมตัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับบ่ว่าอีกผู้หนึงก็จักหน่อยก็เลิกงานมา ก็ฟ้าวพากันกินข้าวบ่แม่นหยังพี่น้องเลิกงานมาพากันกินข้าวแล้วผู้หนึงก็สิให้พักผ่อนชั่วโมงสองชั่วโมงกินข้าวกินยาแล้วก็จังมาขายของนำกันนะครับผมผมก็สิเป็นคนเบ้าจังซี่ล่ะไลฟ์สดขายของผู้หนึงก็สิตอบคอมเมนต์พี่น้อง สองผัวเมียช่วยกันทำมาหากินครับผมบ่แม่นว่า บางครอบครัวครับผม บ่ได้ว่าอันนั้นอันนี้คือบางครอบครัวก็ เห็นแต่ผู้ชาย ไปหากินบางเทื่อก็เห็นผู้หญิงทำมาหากินครับผมผมอยากให้ครอบครัวช่วยกันร่วมมือทำมาหากินครับผม อันใดมันสิร่ำสิรวยเฮ็ดช่วยกันพี่น้อง หนักช่วยกันหาบหยาบช่วยกันดึงพี่น้องก็ได้อันใดก็ได้ครับผม ผมอยากฝากไว้ส่ำนี้แหละครับให้สู้ทุกคนอยากสู้ครับผมผู้ใดอยากค้าขายครับผมการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผมบอกได้เลยว่าศึกษาข้อมูลครับผมศึกษาข้อมูล ก่อนที่คุณจะลงทุนอีหยัง บางคนทักมาถามผมเนาะ ถ้าผมยังไม่ทันจบอ่ะบางคนอ่ะทักมาถามผมว่ามาหนองคายหนูตกงานอันนั้นอันนี้ผมอยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณตกงาน คุณก็ต้องมีการดิ้นรนเนาะบ่แม่นว่าจะอยู่ของเฉยๆต้องมีการดิ้นรน ดิ้นรนหาอนาคต เพราะว่าอนาคตอ่ะมันบ่มากองอยู่ตรงหน้านะครับอนาคตมันสิบ่กองอยู่ตรงหน้าเฮาดอกเฮาย่างไปเฮาพ้อเลยมันบ่แม่นครับผม คือต้องลงมือทำครับผมอยากเฮ็ดหยังต้องลงมือทำลงมือทำก่อน มันสิเจ๊งมันสิรวยมันสิรุ่งมันอยู่ที่ความพยายามของเฮาครับมันบ่ได้แม่นว่าโอ้ ซื้อสินค้านี้มาขายมันขายบ่ได้ ในที่คุณยังบ่ทันพยายามคำว่าพยายามทุกคำว่าพยายามความพยายามที่ไหนความสำเร็จที่นั่นครับผมฝากไว้ทำนี้ครับผมอยากให้ทุกคนพยายามและสู้กับมันครับผมบ่ได้คิดว่าผมสิขายให้รวยครับผมผมคิดว่าผมขายให้มันอยู่ได้ครับผมอยู่ได้บ่ต้องเป็นลูกจ้างคนอื่นบางคืนผมนอนตีหนึ่งตีสองผมก็บ่เป็นหยังเพราะว่าผมตื่นมาส่งภรรยาเจ็ดโมงเช้าผมก็มาแพ็คของผมก็งีบนอนประมาณชั่วโมงนึงผมก็มาขายของเพื่อพี่น้องเพราะว่าผมบ่อยากเป็นลูกจ้างคนอื่นนะครับเนาะแต่ว่าภรรยาคือ เขาต้องทำงานแล้วก็ต้องไปเคลียร์เงินของบริษัทของให้จบนะครับเขาถึงจะมา มาลงงานเต็มโตมาขายของช่วยกันสองผัวเมียนะครับช่วยกันขายของนะครับมื้อนี้ขอกราบขอบคุณงามๆ พี่ๆ Fc นะครับเนาะที่อุดหนุนนะครับ อุดหนุนผู้ละเก้าสิบผู้ละร้อยมีสองคนผู้ละพันก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับผมถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมสู้ต่อเนาะครับเนาะ ทุกเส้นทางเดินครับถ้ามีกำลังใจมันก็ สิไปต่อทุกๆคนแต่ละคนบ่แม่นว่าแต่กำลังใจพี่ๆที่มาอุดหนุนกำลังใจคนรอบข้างก็สำคัญครับผมให้สู้ๆไปนำกันครับมื้อนี้บ่าวหนองคายขอขอลาไปส่ำนี้ครับอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนร่ำรวยสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ